สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับปีกไก่อบในกระทะ สูตรนี้ทำง่าย กลมกล่อมอร่อยสามรส เสิร์ฟเป็นจานหรูได้เลยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี นำไปต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ ด้วยขั้นตอนที่แสนง่ายเหลือเชื่อ เรามาเริ่มต้นจากการเตรียมปีกไก่ก่อนเลยนะคะ นำปีกไก่ที่ได้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วนำปีกไก่ลงไปจี่ในกระทะแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆพยายามให้ปีกไก่โดนกระทะทั่วๆเลยนะคะ จี่ไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ปีกไก่ด้านที่อยู่หลังกระทะก็จะสุกเหลืองนะคะ เราก็กลับด้านเลยค่ะ ในบรรดาส่วนต่างๆของเนื้อไก่ ปีกไก่บนเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ เอามาทำเมนูไหนก็อร่อยนะคะ เอาปีกไก่มาจี่ในกระทะแบบนี้ หนังก็จะกรอบ กรอบนอกแล้วก็ข้างในเนื้อก็จะนุ่มๆค่ะ ตอนนี้น้ำมันจากไก่ก็ออกมาบ้างแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วปีกไก่ก็เริ่มสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้ว หอมมากๆเลยค่ะ ได้สุกเหลืองแบบนี้แล้วเจ๊ปานจะใส่มันฝรั่งหั่นเต๋าลงไป ผักบรอกโคลี แล้วก็หอมหัวใหญ่ ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำจิ้มหวาน ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ทั้งสามซอสนี้เจ๊ปานทำสูตรเองเลยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสซอสถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ คนทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันระหว่างเครื่องปรุง ผักต่างๆ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ แล้วหาฝาปิดอบไว้ประมาณ สิบห้า นาที แป๊บเดียวเองก็จะได้ปีกไก่นุ่มๆ อบในกระทะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆชวนน้ำลายหก เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จัดใส่ชามเลยค่ะ เมนูปีกไก่อบ สามารถใส่ผักอื่นๆลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดอ่อน มะเขือเทศ หรือเป็นแครอท หรือผักอื่นๆที่เพื่อนๆอยากทานใส่ได้ทุกชนิดเลยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าปีกไก่อบชามนี้ต้นทุนไม่ถึงร้อยเลยค่ะ ถ้าไปซื้อเขาคงจะแพงน่าดู แต่เวลาเราทำเองนะคะ เราทานได้เต็มที่ใส่เครื่องได้เยอะๆเลยค่ะ ราดน้ำซุปลงไปเลยนะคะ สามารถทานกับข้าวเปล่า ทานเล่น หรือราดกับสปาเกตตี้ หรือก๋วยเตี๋ยวต่างๆได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูทำง่ายแสนอร่อย ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เครื่องปรุงน้อยอย่าง เจ๊ปานขอตัวไปทานปีกไก่อบราดซอสก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ